เนี่ยค่ะทุกคนแบบว่าลูกค้าเยอะเราก็ต้องแบบว่าช่วยๆกันนะคะ
ร้อน
โอ้
โอ้ย จะไม่
เราต้องยกขัดดอกดิ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องสมใจอยาก Channel นะคะ วันนี้แพลวก็นี่ตามสภาพที่เห็นเลยค่ะทุกคนแอบพ่อบ้านมาทำสวยนะคะ เรามารอดูดีกว่าว่าผมแพลวถ้าเกิดว่าทำสีออกมาแล้วจะเป็นสีอะไร อันนี้แพลวก็ให้ช่างเขา create ตามอำเภอใจตามใจเขาเลยนะ คือก็มีคนคอมเมนต์บอกมาเหมือนกันว่าเอ้ยผมพี่แพลวโคนดำแล้ว แล้วก็อยากเห็นพี่แพลวทำสีผมแพลวก็มาทำตามคำขอให้แล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะกัดสีเพิ่งลงรอบแรกดูดิจะออกมาจึ้งขนาดไหนทุกคนเดี๋ยวไปรอดูแล้วถ้าเกิดว่าเอิร์ธเห็นแล้วมันจะพอใจไหมกับสีผมทรงนี้ อันนี้แพลวก็กัดผมกัดสีเอาฟอก
ไร้จริงอะ
ฟอกเป็นรอบที่3แล้วนะคะทุกคนก็นี่ นี่น้องฟ้านะคะแล้วก็เต้ยนะคะก็ทำด้วยเหมือนกัน
ครับผม ผมเองผมเองผมเอง
ดูนะคะเห็นน้องเต้ยไหมคะทุกคน
อ่า ผม ผมเองครับ
ตอนนี้
อันนี้อันนี้
เต้ยเขามาแก้งานหน่อย
อันนี้อันนี้
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยค่ะทุกคนแบบว่าลูกค้าเยอะเราก็ต้องแบบว่าช่วยๆกันนะคะ
มันร้อน
โอ้
โอ้ย จะไม่
เอาละแห้งแล้วแหละพอ
กูก็นั่งเฉยๆ ตัวเธอจริง เออเอาลมเย็นนี่ป่ะ
ประมาณนี้ทุกคนก็แห้งแล้วเนอะน่าจะแห้งได้แล้วแหละ
แห้งไหมห้าวเนี่ย เอาดีๆเอาก็ผมเข้าไปยัดแล้ว
ขอเพลงดิ ขอเพลง
ใครสักคนเขาเดิน
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา
ผมหล่อครับ
แห้งยังอ่ะ
ยัง
เหมือนเป่าขนให้จอแจ๊อะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ช่วยนวดคอหนูหน่อยคอเคส
ประคองผมขึ้นมาให้หน่อย คอจะหักแล้ว
คอแบบล็อกแล้วอะเฮ้ยไม่ได้ล็อกสีผมเหรอล็อกคอเหรอ สวยไหม เอ้ยมาแล้ว แง
เอ้ย่
ชอบปะ ชอบไหมน้อง
ทำสีเลยจี้จ้าแสบตาจริงๆเลยเห็นมาตั้งแต่ตอนจอดรถเลยอ่ะ
ส้ม แล้วสีส้มไงสวยจะตายสวยไหม
ไม่ได้บอกอยู่ทำสีนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงก็ทำสีน้ำตาลตอนแรก
ไม่สีน้ำตาล
จะทำสีน้ำตาลแต่ว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนสีไหมเป็นลุคไหมเขาก็เลยเลือกเอาสีส้มแล้วกัน
แล้วดูหน่อยดิ โดนแน่
นั่นนะ
สีเนี้ยคือโดนแน่
ตัวแต่ว่าเรา
ดังมาก
ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลากันนะอาทิตย์นี้เพราะว่าค่าทำผมก็โดนไปหลายอยู่
อะไร อะไร
ไม่เท่าไหร่แต่ก็ถ้าคุณน้ำปลาท้าก็กินแล้วกัน
เออไปแล้วเรานานที
เราเอายกขัดดอกด้วย
ไอ้
โอเคค่ะใครที่ชอบนะคะสีผมใหม่จริงๆที่อยากให้แพลวยั่วเอิร์ธนะคะ
หายไปทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยนะ
ก็ใช่ไง
ก็จะได้เลยเนาะ
เอารอช่างทำผมเขามัวแต่เมาส์มอยอยู่ <laughs> นี่จะบอกให้ก็คือที่นี่นะคะร้าน Lady Hair ค่ะเขาจะใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะทุกคนที่แบบว่าเวลาผสมสีใช่ไหมเราก็จะบีบทรีทเมนต์ตัวนี้ไปด้วยทำให้ผมแพลวออกมาดูไม่แห้งดูแบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะยังเด้งดึงอยู่เลยนี่ตัวนี้นะคะทุกคนแนะนำเลยค่ะ Lady Hair นะคะสั่งมาได้เลยที่บริษัท SSS นะคะ Hair Beauty ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้ว